สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเกี่ยวกับนะคะ ระบบคำนะคะ ระบบคำในภาษา การศึกษาวิเคราะห์โครงสร้างภายในของคำเป็นสิ่งสำคัญในการศึกษาระบบของภาษา แสดงให้เห็นข้อเท็จจริงเกี่ยวกับภาษา การศึกษาโครงสร้างภายในของคำเป็นแขนงหนึ่งของวิชาภาษาศาสตร์ เรียกว่าวิชาระบบคำหรือ morphology นะคะ ซึ่งครอบคลุมการวิเคราะห์คำและส่วนของคำที่มีความหมาย ตลอดทั้งวิเคราะห์กฎการประกอบรูปคำและหน้าที่ของคำในประโยคนะคะ คำนะคะ นักภาษาศาสตร์หลายท่านนะคะ ได้ให้คำนิยามของคำว่าเป็นรูปอิสระที่เล็กที่สุดในภาษานะคะ รูปอิสระนี้นะคะ ความหมายนะคะ ไม่ได้เกิดในสภาพที่ยึดติดกับคำอื่นๆ กล่าวคือสามารถปรากฏโดยลำพังได้นะคะ คำแต่ละคำนะคะ ประกอบด้วยรูปและความหมาย รูปของคำมีลักษณะและขนาดที่หลากหลาย แต่ในด้านความหมาย คำที่มีความหมายเพียงหนึ่งเดียวกล่าวคือ หมายถึงสิ่งของ การกระทำ หรือลักษณะหนึ่งๆนะคะ ไม่ว่าคำนั้นจะมีขนาดหรือส่วนประกอบกี่ส่วนก็ตามทีนะคะ ต่อไปนะคะ ความรู้เกี่ยวกับคำค่ะ คำแต่ละคำมีคุณสมบัติต่างๆ เมื่อเรารู้จักคำคำหนึ่ง หมายถึงการที่เรามีความรู้ในคุณสมบัติเหล่านี้ของคำ ซึ่งทำให้เราสามารถใช้คำในการสื่อความได้นะคะ คุณสมบัติที่ปรากฏในคำได้แก่ หนึ่ง คุณสมบัติด้านระบบเสียง สอง คุณสมบัติด้านระบบคำ สาม คุณสมบัติด้านการเรียงคำในประโยค สี่ คุณสมบัติด้านความหมาย และ ห้า คุณสมบัติด้านการใช้ค่ะ ส่วนหน่วยคำนั้นนะคะ คำมีโครงสร้างภายในประกอบด้วยหน่วยย่อยนะคะ หน่วยย่อยที่ประกอบกันขึ้นเป็นคำนี้ เรียกว่าหน่วยคำหรือ morpheme นะคะ นักภาษาศาสตร์ให้ข้อจำกัด ความของหน่วยคำคือ หน่วยภาษาที่เล็กที่สุดที่มีความหมายนะคะ หน่วยภาษาที่เล็กที่สุดที่มีความหมาย หมายความว่าหน่วยภาษาเนี่ยนะคะหน่วยคำเนี่ยไม่สามารถแยกให้เล็กลงต่อไปกว่านี้ได้อีกแล้ว โดยการยังคงมีความหมายอยู่นะคะ มีฐานะเป็นคำด้วย เนื่องจากสามารถปรากฏโดยลำพังได้นะคะ หน่วยคำมีคุณสมบัติดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ มีความหมาย อันนี้แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมคะอืมสองนะคะ เป็นส่วนที่เล็กที่สุด โดยจะแบ่งแยกให้เล็กลงไปอีกไม่ได้ เพราะอาจไงคะ หากแยกแล้วจะทำให้ส่วนของคำที่ไม่มีความหมาย หรือมีความหมายอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับความหมายของคำนั้นนะคะ และสามหน่วยคำมีความหมายคงที่ไม่ว่าจะปรากฏที่ใดก็ตามนะคะ หน่วยคำเป็นส่วนประกอบของคำ ดังนั้นนะคะคำแต่ละคำอาจประกอบด้วยหนึ่งหน่วยคำหรือมากกว่า ยกตัวอย่างเช่นนะคะจำนวนหน่วยคำหนึ่งหน่วยคำในภาษาอังกฤษ เช่น boy นะคะ boy นะคะอ่านะคะ ภาษาไทย ร้องนะคะหนึ่งหน่วยคำนะคะ แต่ให้เผอิญเป็นสองพยางค์นะคะ นั่นก็คือนะคะ desire นะคะอ่าต่อไปสองหน่วยคำนะคะสองหน่วยคำภาษาอังกฤษนะคะอ่าสองหน่วยคำสองพยางค์มีคำว่า boyish นะคะ boyish นะคะ เป็นส่วนประกอบระหว่าง boy กับ ish นะคะอ่าส่วนต่อไปนะคะของภาษาไทยนะคะสองหน่วยคำสองพยางค์คือคำว่านักกับคำว่าร้องใช่ไหมคะอ่านะคะ ต่อไปนะคะอ่าสองหน่วยคำแต่สี่พยางค์นะคะสองหน่วยคำแต่สี่พยางค์ desirable นะคะ desirable เป็นการรวมกันระหว่างคำว่า desire กับ able นะคะอ้าวต่อไปนะคะภาษาไทย สองหน่วยคำ สองพยางค์ ความดี คือการยังไงคะ เอาคำว่าความกับคำว่าดีมาผสมกันนะคะ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมของเอ่อหัวข้อนี้นะคะ นักศึกษาสามารถดูได้ในหน้า เก้าสิบสอง ในหนังสือนะคะ มาดูกันต่อหัวข้อถัดไปนะคะ รูปและขนาดของหน่วยคำนะคะ หน่วยคำบางหน่วยคำมีขนาดเท่ากับคำ แต่บางหน่วยคำเป็นเพียงส่วนของคำเท่านั้น รูปของหน่วยคำมีลักษณะต่างๆดังนี้ หนึ่ง หน่วยคำมีรูปเป็นหน่วยเสียงนะคะ สอง หน่วยคำมีรูปเป็นพยางค์ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ หน่วยคำหนึ่งพยางค์ เช่นกิน นะคะ มด แดง หน่วยคำสองพยางค์ กะทิ ระเบิด พายุ หน่วยคำสามพยางค์ สวัสดี นาฬิกา จระเข้ หน่วยคำสี่พยางค์ สาธารณะ นะคะ หน่วยคำห้าพยางค์ hippopotamus นะคะ สาม หน่วยคำที่ไม่ปรากฏรูปนะคะ เช่นนะคะ a dog นะคะ a dog กับ two dogs นะคะ two dogs a dog มีอะไรคะ สุนัขกี่ตัวคะ หนึ่งตัวใช่ไหมคะ two dogs มีสุนัขกี่ตัวคะ สุนัขสองตัวนะคะ a sheep นะคะ a sheep มีแกะกี่ตัวคะลูก หนึ่งตัวนะคะ two sheep ห้ามใส่ s นะคะอ่าห้ามใส่ s นะคะ เป็นกฎนะคะ อันนี้เนี่ยมีแกะกี่ตัว สองตัวนะคะ มีแกะสองตัว สี่นะคะ หน่วยคำอาจมีหลายรูปแตกต่างกันออกไปตามสภาพแวดล้อมที่ต่างกัน เช่น หน่วยคำแสดงพหูพจน์ในภาษาอังกฤษนะคะ มีหลายรูปนะคะ ตั้งแต่เสียง s z z แล้วก็ N นะคะ อย่างเช่นคำว่า oxen นะคะ ox นะคะ กระทิง oxen กระทิงหลายตัวนั่นเองนะคะ ต่อไปประเภทของหน่วยคำ หัวข้อต่อไปนะคะ หัวข้อประเภทของหน่วยคำนะคะ หน่วยคำจำแนกเป็นประเภทต่างๆ โดยพิจารณาจากเกณฑ์ต่างๆ ได้แก่หนึ่ง เกณฑ์ทางความหมายนะคะ ตามลักษณะที่หน่วยคำปรากฏนะคะ และตามหน้าที่ของหน่วยคำนะคะ หน่วยคำจำแนกตามความหมาย หนึ่ง หน่วยคำบอกเนื้อหา ได้แก่หน่วยคำที่มีความหมายถึงสิ่ง อาการ การกระทำ คุณสมบัติ ลักษณะอาการ โดยภาษาโดดนั้น เช่นภาษาไทยนะคะ อ่า จัดอยู่ในหมวดของคำนาม คำกริยา คำคุณศัพท์ และคำวิเศษค่ะ สอง หน่วยคำไวยากรณ์ ได้แก่หน่วยคำที่บ่งชี้ลักษณะหน้าที่แสดงความสัมพันธ์ทางไวยากรณ์นะคะ อ่า อันนี้นะคะ ได้แก่นะคะ คำสรรพนาม คำนำหน้านาม คำบุพบท คำสันธานนะคะ อ่า พวกนี้ในภาษาอังกฤษนะคะ มีหน่วยคำพหูพจน์นะคะ เช่นการเติม s เนาะนะคะ สองนะคะ หน่วยคำอดีตกาล เช่นการเติม ed ลงไปท้ายคำนะคะ สาม หน่วยคำกาลลักษณะนะคะ เติม ing เข้าไปตรงท้ายใช่ไหม และนะคะ หน่วยคำเปรียบเทียบนะคะ การเติม er ลงไปท้ายคำนะคะ การเติม est ลงไปในท้ายคำนะคะ ต่อไปนะคะ หน่วยคำจำแนกตามลักษณะของการปรากฏ เมื่อตะกี้เนี่ย เป็นการจำแนกตามความหมายใช่ไหมคะ อ่า คราวนี้เนี่ยนะคะ จะเป็นการจำแนกตามการปรากฏ อืม ตามการปรากฏนะคะ หนึ่งนะคะ หน่วยคำอิสระนะคะ ได้แก่หน่วยคำที่สามารถปรากฏด้วยตัวมันเองได้โดยไม่ต้องเกาะติดกับหน่วยคำอื่นเลยนะคะ คำ ประเภทนี้มีฐานะเป็นคำสามัญนะคะ สอง หน่วยคำไม่อิสระ ได้แก่หน่วยคำที่ไม่สามารถปรากฏโดยลำพังด้วยตนเองได้ แต่ต้องปรากฏร่วมกับคำอื่นเสมอ นะคะ หน่วยคำ ไม่อิสระนี้ยังรวมถึงรูปย่อของคำด้วยนะคะ รูปย่อของคำ เช่นนะคะ apostrophe s นะคะอ่า apostrophe m อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไป นะคะ หน่วยคำจำแนกตามหน้าที่ มีอะไรบ้างเอ่ย มีคำแกนนะคะ คำแกนได้แก่คำนาม คำกริยา คำคุณศัพท์ และคำวิเศษนะคะ พวกนี้เนี่ยนะคะเป็นหน่วยคำแกนอิสระนะคะ นอกจากนี้เนี่ยนะคะยังมีหน่วยคำแกนไม่อิสระด้วยนะคะ นะคะ ต่อไป หน่วยคำเติมหรือ affix นะคะ พวกเราจะคุ้นกันดีนะคะ กับคำว่า prefix กับ suffix ใช่ไหมคะอ่านะคะ prefix กับ suffix เนี่ยแหละค่ะ เวลาเรียน เวลาขอโทษค่ะ เวลาเรียกรวมกันเรียกว่า affix นะคะ affix ประกอบด้วยสาม fix นะคะ <laughs> เออประกอบด้วย การ การเติมสามประเภทด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ prefix อันนี้เติมตรงไหนคะลูก เติมข้างหน้านะคะ suffix อันนี้คือเติม ข้างหลังใช่ไหมคะ เออ นะคะสามมีอีก มีอีกนะคะ infix นะคะ อันนี้นี่คือเติมกลางคำนะคะ อันนี้เนี่ย ถ้าเผื่อไม่ได้เรียนภาษาศาสตร์ นะคะ ก็จะไม่เคยรู้จักมาก่อนว่ามันมีการเติมตรงกลางด้วยนะคะ พวกนี้เนี่ยนะคะอยู่ในภาษา ตากาล็อก ซึ่งใช้พูดในประเทศฟิลิปปินส์นะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีความพิเศษอีกนะคะ นั่นก็คือนะคะหน่วยคำเติมซ้อนนะคะ ซึ่งจะไม่ขอกล่าวถึงเดี๋ยวงงนะคะ หน่วยคำเติมไม่ต่อเนื่องนะคะ แล้วก็อะไรเอ่ย นะคะ หน่วยคำเติมไม่ต่อเนื่อง ถ้าหากนะคะสนใจที่จะอ่านเพิ่มเติมเองนะคะ สามารถอ่านได้ในหน้า เก้าสิบเจ็ด นะคะ ส่วนนะคะ หน่วยคำ เติมจำแนกตามหน้าที่นะคะ มีอยู่ด้วยกันสองประเภทค่ะ คือหน่วยคำคงนะคะ หน่วยคำคงคืออะไร หน่วยคำคงคือหน่วยคำเติมที่เติมเข้ากับหน่วยฐานเพื่อบ่งชี้ลักษณะทางไวยากรณ์นะคะ อ้าว พวกนี้นะคะ มีนะคะ ไม่เปลี่ยนหมวด คำของหน่วยฐานนะคะ ไม่เปลี่ยนหมวดคำของหน่วยฐาน แต่นะคะ หน่วยคำผันนะคะ ได้แก่หน่วยคำเติมที่ประกอบเข้ากับหน่วยฐานเพื่อสร้างคำใหม่ค่ะนะคะ คำใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยเรียกว่าคำผันนะคะ คำผันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ วิศวะบวกกรเป็นวิศวกรนะคะ หัตถกรรมนะคะมาจากคำว่าหัตถบวกกรรมใช่ไหมคะ อันนี้เนี่ยเป็นหน่วยฐานบวกหน่วยคำผัน ต่อไปเป็นตัวอย่างหน่วยคำผันบวกฐานนะคะ เช่นคำว่าความสุขนะคะ เป็นนะคะ การนำคำผันนะคะ ความบวกกับคำฐานสุขนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนนะคะ เป็นการนำคำ หน่วยคำผันคำว่านักนะคะ มารวมกับฐานนะคะ เรียนกลายเป็นนักเรียนใช่ไหมคะลูกนะคะ จะเห็นว่านะคะ จะเห็นว่า นักในนักเรียนเนี่ยเป็นหน่วยคำผัน เมื่อมาประกอบกับหน่วยคำแกนที่เป็นคำกริยานะคะอ่าเป็นคำกริยาคือเรียนทำให้ได้คำใหม่คือนักเรียนค่ะนะคะอ่าอันนี้เป็นต้นนะคะ หน่วยคำย่อยนะคะ หน่วยคำย่อยอันนี้นะคะ เนื่องจากมีสัทอักษรเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ครูขอมอบหมายให้นักศึกษานะคะ ไปอ่านเองนะคะ ตั้งแต่หน้า เก้าสิบเก้า นะคะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่ง นะคะ หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ นะคะอ่า เราจะมาดูหัวข้อถัดไปกัน นะคะ หัวข้อถัดไปคือประเภทของคำค่ะ ประเภทของคำนี้ก็ง่ายมากเลยนะคะอ่านั่นก็คือคำสามัญหรือ simple word นะคะอ่าอันนี้นี่นะคะประกอบด้วยหน่วยคำอิสระหนึ่งหน่วยสองนะคะคำผสมหรือ compound word ประกอบด้วยหน่วยคำสามัญตั้งแต่สองคำขึ้นไปผสมกันนะคะอ่าและสามนะคะคำประสานนะคะคำประสานขอโทษค่ะมีคำประสานแท้นะคะ ซึ่งเป็นหน่วยคำไม่อิสระและคำประสานไม่แท้ซึ่งเป็นหน่วยคำอิสระและหน่วยคำไม่อิสระมาประกอบเข้าด้วยกันนะคะ การจำแนกคำนะคะหมวดคำเช่นหมวดคำนามนะคะหมวดคำกริยาหมวดคำคุณศัพท์นะคะหมวดคำต่างๆเมื่อพิจารณาเกณฑ์ด้านความหมายสามารถจำแนกได้เป็นสองประเภทใหญ่ดังนี้ค่ะ หนึ่ง หมวดคำบอกเนื้อหาได้แก่คำที่มีความหมายด้านศัพท์และมีความหมายสมบูรณ์ในตนเองหน่วยคำขอโทษค่ะหมวดคำที่จัดอยู่ในหมวดคำบอกเนื้อหาได้แก่หมวดคำนามหมวดคำกริยาหมวดคำคุณศัพท์และหมวดคำวิเศษนะคะ ต่อไปหมวดคำไวยากรณ์ค่ะ หมวดคำไวยากรณ์มีหน้าที่ทางไวยากรณ์นะคะ คำที่อยู่ในหมวดคำไวยากรณ์ได้แก่คำสรรพนามคำบุพบทคำสันธานคำกริยาช่วยคำนำหน้านามคำลักษณะนามคำในหมวดนี้เป็นหมวดคำเปิดขอโทษค่ะคำปิดนะคะคำปิด คือมักจะไม่มีคำเกิดขึ้นใหม่ในหมวดนี้ พอไม่มี การเกิดขึ้นใหม่ของคำในหมวดนี้นะคะเราก็จะขอขึ้นหัวข้อใหม่นั่นก็คือหัวข้อการสร้างคำนะคะการสร้างคำนะคะช่วยให้ภาษาเพิ่มพูนคำศัพท์ใหม่เพื่อรองรับสิ่งที่อ้างถึงหรือความคิดใหม่ๆที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาวิธีสร้างคำมีลักษณะดังนี้ค่ะ หนึ่งคือการผสมคำ สองการผันคำนะคะสามการรวมคำ สี่นะคะการตัดคำห้าการย่อคำหกการเทียบกลับนะคะการเทียบกลับ เจ็ด การซ้ำคำ แปด การเปลี่ยนหมวดคำ อันนี้เนี่ยต้องขอกล่าวถึงนิดหนึ่งนะคะ การเปลี่ยนหมวดคำหมายถึงนะคะ คำในหมวดคำที่มีหน้าที่อย่างหนึ่งเปลี่ยนไปอยู่ในหมวดคำที่มีหน้าที่อีกอย่างหนึ่ง เช่นนะคะ จากคำนามเป็นคำกริยา จากคำกริยาเป็นคำนาม จากคำอะไรคะ คุณศัพท์เป็นคำกริยา อย่างนี้เป็นต้นนะคะอ่า เก้านะคะ การเลียนเสียงนะคะ สิบ การสร้างคำจากชื่อเฉพาะ อันนี้นะคะ ขออธิบายเพิ่มนิดหนึ่ง <coughs> การสร้างคำโดยนำชื่อบุคคล หรือสถานที่ หรือผลิตภัณฑ์มาใช้เป็นคำสามัญ เช่นนะคะ คำว่า Xerox นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ Xerox เนี่ยนะคะ เป็นชื่อของยี่ห้อ เครื่องถ่ายเอกสาร นะคะ อ่า เครื่องถ่ายเอกสารภาษาอังกฤษเรียกเต็มๆแบบเต็มยศของเขาเลยว่า photocopy machine นะคะ กี่พยางค์เข้าไปแล้ว photocopy machine หกพยางค์เข้าไปแล้วนะคะ อ่า นะคะ พอมียี่ห้อของเครื่องถ่ายเอกสารที่นะคะ ได้รับความนิยมออกมานะคะ แล้วมีแค่สองพยางค์ เรียกทำไมให้มันเป็นหกพยางค์นะคะ เรียกไปก็เหนื่อยไปนะคะ เรียกสั้นๆว่า Xerox สองพยางค์เฉยๆเลยดีกว่า อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปคือการสร้างคำใหม่ค่ะ การสร้างคำใหม่ การสร้างคำใหม่นะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้ว เอ๊ะ แต่จะสร้างคำใหม่เนี่ย มันต้องมีกฎเกณฑ์บ้างเนาะนะคะ ขอบรรยายเพิ่มนะคะ การสร้างคำใหม่ด้วยวิธีนี้ไม่ได้ประกอบขึ้นจากคำหรือหน่วยความที่มีอยู่เดิม แต่เป็นการสะกดคำขึ้นมาใหม่เลยนะคะ อ่า ส่วนใหญ่มักเป็นชื่อของผลิตภัณฑ์ คำศัพท์เฉพาะวงการ หรือคำแสลงต่างๆนะคะ อ่า นะคะ อ่า อันนี้นะคะ ชื่อนะคะ ของผลิตภัณฑ์อาจเปลี่ยนเป็นคำสามัญได้ นะคะ ยกตัวอย่างคำว่าแฟบ นะคะ คำว่าแฟบ แฟบเนี่ยนะคะอ่าจริงๆแล้วเรียกว่านะคะเรียกเขาแบบเต็มยศว่าผงทำความสะอาด ใช่ไหมนะคะเรียกเขาว่าผงทำความสะอาดนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า detergent นะคะ detergent ทีนี้เนี่ยในสมัยก่อนนะคะพวกคุณเกิดยังไม่ทันหรอกนะคะเออนะคะแฟบเนี่ย เป็นผงซักฟอก ยี่ห้อดังสุด และอาจจะเป็นยี่ห้อเดียวก็ได้เพราะครูก็เกิดไม่ทันเหมือนกันไม่แน่ใจนะคะว่ามียี่ห้อเดียวหรือเปล่าสมัยที่เขาเพิ่งเกิดมาใหม่ๆนะคะแฟบเนี่ยนะคะ อ่าก็เลยเกิดความยังไงคะ นำเอาคำที่เป็นชื่อเฉพาะมาใช้เป็นอะไรคะ ชื่อสามัญเสียเลยนั่นก็คือผงซักฟอกนะคะเปลี่ยนเป็นแฟบนั่นเองนะคะสำหรับนะคะระบบคำในวันนี้นะคะขอพอแค่นี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ